อีกหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตในเชียงรายตอนนี้ ที่ใครมาแล้วห้ามพลาด ดอยช้าง ดอยมินิมอลแห่งเชียงราย เพราะที่นี่เต็มไปด้วยที่พักและคาเฟ่ที่มีโทนสีและรูปแบบเดียวกันเกือบทั้งดอย เป็นโทนสีขาวน้ำตาล มีความมินิมอลดูแล้วสบายตา เป็นอีกหนึ่งพิกัดที่คนชอบความหนาว ชอบกาแฟและหลงรักทะเลหมอกต้องมาเที่ยว หลายคนอาจจะรู้จักดอยช้างจากฟาร์มแกะบนดอย ที่บอกเลยว่าวิวสวยมาก และดอยช้างเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครชอบเที่ยวคาเฟ่ต้องฟิน เพราะที่นี่มีคาเฟ่สวยๆเยอะมาก ที่ให้เราเข้าไปนั่งจิบกาแฟชิลๆ แถมแต่ละที่คือวิวสวยมาก และนอกจากนั้นใกล้ๆดอยช้าง ยังมีสวนไฮเดรนเยียให้แวะเที่ยว ถ่ายรูปกันก่อนกลับเข้าเมืองเชียงรายอีกด้วย บอกเลยว่าวิวสวยหลักล้านเลย ใครที่กำลังหาที่เที่ยวเชียงรายอยู่ ตามไปดูคลิปนี้กันได้เลย
และตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงรายอยู่นะครับ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เรายังเที่ยวเชียงรายอยู่ รอบนี้เราจะไปที่ที่เขาบอกว่ามีฟาร์มแกะที่สวยที่สุดในเชียงรายเนาะบนดอยช้างนั่นเอง จุดแรกที่เราแวะก็คือจะเป็นจุดชมวิวเขื่อนแม่เขาเรียกว่าอะไรแม่สลวยหรือแม่สวย แม่สวยเชียงรายเนาะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แวะก่อนที่จะขึ้นดอยช้างอ่ะก็ดอยช้าง ถ้ามาตอนช่วงบ่ายๆอย่างนี้คือจะเป็นย้อนแสงอยู่เหมือนกันเนาะตรงนี้ก็ถ้าด้านหลังตรงข้ามเขื่อนก็จะมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะสำหรับคนที่แบบขับรถมากางเต็นท์อะไรอย่างงี้ก่อนขึ้นดอยช้าง ก็เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนที่ดอยช้างกัน ไปดูว่าที่พักเราจะเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งจองเมื่อคืนนี้เลยสำหรับดอยช้าง เป็นครั้งแรกด้วยที่เราไปครั้งแรกเหมือนกันนะ
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ขับรถจากนี้ไปน่าจะอีกประมาณ 20 นาทีน่าจะ พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปลุ้นว่าเราไปที่ฟาร์มแกะเราจะเจอทะเลหมอกไหมเพราะดูจากรีวิวมาก็คือเต็มเต็มเมื่อเช้านี้ก็เต็มไหม
หมอกเต็มๆเหรอ
หมอกเต็มเต็มแกะเต็มเต็มใครที่มาเที่ยวดอยช้างส่วนใหญ่ก็คือจะมาชิมกาแฟที่ดอยช้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปชิมกาแฟเหมือนคลิปที่แล้วที่เราไปผาฮีมา ผาฮีก็คือไปชิมกาแฟเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูคือตรงนี้เป็นที่จอดรถสำหรับชมวิวเลยเนาะเยอะเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลยแล้วไปดูที่พักกันแล้วว่าสวยไหมเพราะเห็นว่าเปิดใหม่ด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักที่ดอยช้างเราแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คือพักเป็นบ้าน A-frame สีดำเนาะน่าจะเพิ่งเปิดใหม่
นี่
เพราะว่าเพิ่งจองเมื่อวานนี้เลย
ข้างหลังเป็นวิว
วิวแบบสวยมากพระอาทิตย์ตกนะ ก็ตรงนี้คือจะเป็นตรงที่นั่งกินข้าวเนาะก็จะเห็นวิว ด้านหลัง สวยนะพระอาทิตย์ตกอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารมา ว่ากินอะไร ไก่ดำ
อันนี้ไก่ดำผัดพริกอะไรนะ
ไก่ดำผัดพริก เขาบอกมาที่นี่ก็ต้องกินนะ
อ่า
มา อันนี้ดี หวานหวานไม่เผ็ด ไก่ไม่ได้เหนียวมาก
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะ ซี่โครง อบ
ซี่โครงหมูตุ๋นอบ
น่าจะเป็นกาแฟเนาะเม็ดกาแฟที่เห็น
เออเมล็ดกาแฟ
ขอแบบชิมแบบไอ้นี่เลย มันเหมือนกิน มันเหมือนมีกลิ่นของกาแฟอยู่
อืม
กินก็ นี่มันเหมือนกินหมูต้มกับ กินกาแฟอ่ะ
อืม ผัดไข่อะไรผัดไข่
ผัดมะระหวานใส่ไข่
อืม
ไม่หวานหรอ
อืม โอเค
ก็ผัดฟักแมวปกติ มา กินข้าวต่อ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปฟาร์มแกะกันตอนเช้านะครับ ไปลุ้นกันว่าจะเจอหมอกไหม แต่เมื่อกี้นี้ดูจากรอบๆแล้ว เห็นละอองหมอกนิดหน่อยนะครับ มาก็ ที่พักเราที่พักเมื่อคืนนี้ห่างจากฟาร์มแกะประมาณ 7-8 โลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันไป เมื่อกี้เราเข้ามา ก็มีค่าเข้า200นะครับสำหรับฟาร์มแกะที่
คนละ100 บาท
คนละ100 บาท2คน200เข้ามาคือไอ้100 บาทนี่คือสามารถแลกเครื่องดื่มได้เนาะ คนละแก้วโอเค ไปก็เดี๋ยวเราเดินไปดูแกะตรงนู้น อ๋อมึงเคยเอานี่หว่า โอ้โหบดกัน
มาแล้ว
สำหรับใครที่จะมาให้อาหารแกะเนาะ ก็ถาดละ30 บาท ก็มาเสร็จปุ๊บโอ้ย
มีอะไรบ้างดู
มีแครอทกับไออาหารเม็ดใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นโอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวตกเขา มา โอ้โห โอ้โห โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น มันหก มันไม่ใช่อย่างที่คิดเอ้ยตัวนี้น่ารักนะ
อันนี้ดี
เออนี่ดิเออต้องกินค่อยๆอย่างนี้ดิ ได้ไหม
ได้ได้
คาเฟ่ที่เราแวะที่แรกนะครับ The Cloud ใกล้กับฟาร์มแกะเป็นคาเฟ่ทรงมินิมอลสีขาว เหมาะกับดอยช้างดอยแห่งมินิมอลที่พักและคาเฟ่สีขาวเต็มดอย <laughs> ไปให้ดูวิว นี่บอกอยู่ไงนะเนี่ย นู่น ออกไป
ใจมากไ
ไกลปะ จริงๆดอยช้างนี้น่าจะเหมาะกับผู้หญิงเนาะคือมาถ่ายรูปกับแกะแล้วก็ลุยคาเฟ่เยอะมากที่พักก็น่ารักเพียบเลยเหมาะสำหรับมากับแฟนเด็กๆนะเหมาะกับครอบครัวมุมนี้สวยนะของร้านนี้ ก็เดี๋ยว ด้านบนมันจะมีมุมที่นั่งบนหลังคาเดี๋ยวเราได้กาแฟเราขึ้นไป
อันนี้ยำหมี่เหลือง อันนี้ผัดใส่อะไรก็ได้ที่ชอบค่ะ
ครับ ครับ
ลองกินก่อนนะ แล้วไม่พอค่อยเติมตามที่ความเผ็ดความหวานอะไรก็ว่าไป
ครับ มา แล้วถ่ายรูปกันแล้วกัน หลังจากที่เรา เล่นไก่แกะมาเมื่อเช้านี้เนาะยังไม่กินข้าวเลย ขับรถมาแล้วมาเจอร้านนึงเขียนว่าข้าวฟืนนะนี่ใช่ไหม ข้าวฟืนกับ ยำหมี่เหลืองไอ้ยำหมี่เหลืองไม่ค่อยอะไรเนาะแต่ข้าวฟืนอันนี้คือยำหมี่เหลือง แต่ข้าวฟืนนี่คือแปลกไม่เคยกินเลยนี่ เมื่อกี้ที่ถามเขาว่า
เจ้าผสมเหมือนเนื้อสัตว์
แป้งข้าวเจ้า เมื่อกี้ถามเขาว่าเป็นอาหารของใครอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
จีนยูนานป่ะ
เออจีนยูนานอาข่าดูหน้าตาแล้วก็ดูแบบเหมือนต้มยำนะ ลองชิมไหม รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ไอเนี้ยเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวมีรสชาติแป้งๆ ดีนะก็คือถ้าเกิดเขาปรุงมามันยังไม่ค่อยหวานนะเขาใส่หวานก็คือต้มยำแหละต้มยำบ้านเราเลยใครมาเที่ยวดอยช้างก็ลองมากินกันได้เนาะ ลองมาชิม อ่ะเดี๋ยวลองมียำกัน มาก็เป็นหมี่เหลืองเนาะเส้นใหญ่มากเลยยำคิดว่ารสชาติน่าคล้ายๆกันนะ มายกเลยดีกว่า อันนี้จะมีความมันๆ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนมันๆเค็มๆน้ำมันจากถั่วด้วยแล้วก็น้ำมันถ้าเกิดเติมมะนาวกับมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายก็คือต้มยำนั่นแหละเหมือนหมี่คลุกต้มยำอะ ออกอาหารเหมือนอาหารจีนเนาะกินอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ที่2นะครับ บนดอยช้างของเราชื่อคาเฟ่ว่ามิโยปะ
เออมีอยู่
มิโย ก็เป็นคาเฟ่ feel แบบลงนาเนาะเป็นไม้ๆวิวรู้สึกวิวข้างหลังก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็น ภูเขาถ้าตอนเช้าก็น่าจะมีหมอกเมื่อวานนี้เราขับผ่านมันตอนเย็นก็วิวดีนะ วิวดีทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ก็
แสงคนละแบบแต่สวยเหมือนกัน
ใช่ก็สำหรับใครที่มาดอยช้างก็แวะได้อยู่ ริมผาเลยก็คือขับรถผ่านอยู่ละพอขับมาก็จะเห็นแบบ feel ประมาณนี้เลยเป็นลงนาไม้ๆอย่างเงี้ย สวยอยู่นะที่นี่ก็มีแบบกาแฟขนมเครื่องดื่มมีอาหารด้วยแต่ที่เรากินคือ ชามะนาวเผาร้อน <laughs> ช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดตอนเช้าหนาวแต่ตอน บ่ายๆเที่ยงๆก็เจอแดดก็หนาวร้อนเลยล่ะ กาแฟร้านที่ 4 ที่ดอยช้าง อันนี้เป็นอะไรอาริโอกาแฟ drip เนาะเป็นกาแฟ drip เดี๋ยวจะมาลองดูร้านนี้คือน่าจะเด็ดเพราะคนรีวิวเยอะไป มีตัวไหนที่แนะนำนะครับเมื่อกี้
สามตัวเนี่ยครับพี่
อ๋อนี่
พี่ลองเปิดดูได้นะครับ
อันนี้ครับ อันนี้ หอมหวานๆ โอเค
Anaerobic ครับตัวนี้จะ
อาโนโนบิก
เป็นชื่อ process ครับพี่ทั้งหมดเลย
แต่เป็นกาแฟตัวเดียวกัน
กาแฟมาจากที่เดียวกันฮะ
ที่เดียวกัน
process ก็คนละแบบนะ
อันไหนที่บอกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเยอะเยอะที่สุดหรือมันก็เปรี้ยวใกล้เคียงกัน
เยอะที่สุดมันมีฮะแล้วอยู่ที่ผมสกัดกาแฟเหลือทำเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเปรี้ยวที่สุดในธรรมชาติก็จะเป็นตัวนี้แต่มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นมันจะเปรี้ยวฉ่ำแล้ว
อ๋อ
จากผลไม้เยอะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากติดหวานมากก็ผมแนะนำเป็นฮันนี่ก็ได้นะพี่มันก็จะความหวานก็จะเยอะกว่าตัวนี้
อืม อืม โอเคงั้นเอาตัวฮันนี่ละกัน ในที่สุดเราก็มาถึงทุ่งไฮเดรนเยีย เขาเรียกว่าไฮเดรนเยียซังเหรอ ก็สวยอยู่นะเมื่อกี้ก็บอกตอนเช้ามีหมอกอยู่โอเคเดินลงไปข้างล่างไปดูแอบถ่ายดีกว่า สำหรับทุ่งไฮเดรนเยียที่แม่มอนดอยแม่มอนเนาะก็ ถ้าสาวๆน่าจะชอบมาถ่ายรูปหรือมากับสาวๆมากับเพื่อนเงี้ยมาถ่ายรูปเล่นสวยเลยอะหาชุดมาเปลี่ยนที่นี่ก็คือค่าเข้า80 บาท แล้วได้น้ำขวดหนึ่ง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็คือไม่ได้มีคาเฟ่ไม่ได้มีอะไร ถ้ามาก็แนะนำให้มาตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะกลางวันก็ค่อนข้างร้อนอยู่อะไรเงี้ยและแนะนำว่าถ้ามีเวลาวันธรรมดาให้มาวันธรรมดาเนาะเพราะวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ จากที่คุยมาหลายๆที่
แบบถ้าขึ้นอะไรขึ้นดอยช้าง
ใช่
ขาลงก็แวะ
เป็นอีกจุดหนึ่งลงมาจากดอยช้างมาฝั่งนี้ก็ได้เลย
ดอยช้างเป็นหนึ่งในที่เที่ยวเชียงรายที่มีบรรยากาศดีมาก วิวสวย แถมยังเที่ยวง่าย ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายเลย ส่วนตัวชอบฟาร์มแกะ คือวิวตอนเช้าสวยมาก และที่พลาดไม่ได้เลย คือใครที่เป็นคอกาแฟ อยากให้มาลองชิมกาแฟดอยช้าง นั่งดูวิวชิลๆ บอกเลยว่าดีงามมากๆ ใครที่ชอบแบบนี้ อยากให้มาเที่ยวตามรอยกันเยอะๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปคนเดียว และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ